มื้อนี้มาวิเคราะห์สาเหตุ เบาะ Wave 125มันสั่นครับ ขี่แล้วมันสิสั่น เต๊ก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 หงุดหงิด เอา เฮาสิมาเบิ่งกันครับ หลังจากที่วิเคราะห์นะครับ ปรากฏว่ามันสั่นเพราะว่ามีสาเหตุครับ ลูกยางนะครับ ฮองเบาะเนี่ย เสื่อมหมดแล้วครับ วิธีแก้ก็คือ เปลี่ยนลูกยางฮองเบาะครับ มีสี่ตำแหน่งครับ เดี๋ยวผมสิถอดให้เบิ่งนะครับ ใส่มือดึงมาเลย ใส่แฮงหน่อยครับ นี่ครับ ลักษณะมันเป็นขีดๆ แล้วก้นนี่เป็นแบบนี้ครับ หูมัน ถอดออกไปเลยนะครับ ถอดออก ถอดออก โอ้ย เจ็บครับ ใส่เครื่องมือก็ได้ดอก หลุดเบิดแล้ว อีกตัวหนึ่งผมลองถอดแล้ว ถอดได้อยู่ โอเค จากนั้นก็ไปซื้อลูกยางมาครับ ลูกยางใหม่มาแล้วครับ ลูกยางใหม่ทั้งสี่ตัว แล้วเราสิมาลองเปรียบเทียบกับลูกยางเก่าที่เราถอดออกนะครับ อันนี้ลูกยาง อันนี้ลูก เดี๋ยว เอา ทีนี้มาเปรียบเทียบลูกยางครับ โอ้ ลูกยางที่ผมจับอยู่นี่ครับ เป็นลูกยางเก่าครับ ส่วนลูกยางทางขวามือสิเป็นลูกยางใหม่ เราจะสังเกตว่าความหนามันต่างกันแค่นิดเดียวนะครับ นิดเดียวจริงๆ ว่าแล้วทิ้งไป เปลี่ยนใหม่ดีกว่า โอเค ไป เปลี่ยน เปลี่ยนก็บ่ยากครับ จับยัดใส่เลยครับ ง่ายๆ แต่ผมบ่มีคนถ่ายให้ครับ ผมนี่ใส่คนเดียว แล้วก็มาเบิ่งหลังจากใส่เสร็จแล้วเนาะ หลังจากไปเปลี่ยนแล้วครับ ปรากฏว่าเอามือดันเข้าบ่ได้ครับ ตอนใส่ มันต้องใส่ไขควงซอยครับ ไขควงแบนยาวๆนี่ เอาลูกก้นมันเนี่ยครับ มันสิเป็นแบนๆ เขาก็ ก้นมันแบนๆนะครับ วงกลมเนาะ หูมัน ใส่ด้านหนึ่งก่อน อีกด้านหนึ่งใส่ไขควงกดเข้าไปครับ แค่นั้น ง่ายๆ ว่าแล้วก็เฮ็ดต่อดีกว่า มีเทคนิคนิดนึงครับ เวลาใส่ก็แหย่ๆเข้าไป เวลาอีกด้านหนึ่งมันใกล้เข้าแล้ว เราก็หมุนลูกยางซอย หมุนไปนะครับ มันก็สิเข้าไปเอง ตอนนี้ใส่ครบสี่ตัวละ อ้าวเราสิปิดลองเบิ่งเนาะ อ้าวโอเคครับทดสอบแล้วครับแน่นดีครับบ่มีโยก บ่มีแก๊ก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 แล้ว ถือว่าเยี่ยมครับ โอเคครับไปแล้วครับสำหรับการ แก้ปัญหา เบาะสั่น ในตระกูล Wave 125ตัวนี้เป็น 125R แก้ปัญหาเรียบร้อยโอเคไปแล้วครับปัญหาง่ายๆสวัสดีครับ